ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษนายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงพุทธตาลวงตรีรัตนชัยรองคณบดีคณะแพทยศาสตร์มช.บุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆ จิตอาสาผู้ร่วมปฏิบัติงานและออฟโรดจิตอาสาออกหน่วยแพทย์อาสาให้บริการตรวจรักษาพยาบาลแก่นักเรียนและประชาชนจัดโดยหน่วยแพทย์อาสามูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกร่วมกับโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์มช.เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบและเนื่องในวาระครบรอบ 65 ปีคณะแพทยศาสตร์มช.เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเบญจมะ 1 บ้าน 30,000 ตำบลเมืองแหง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญ ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษนายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ณัฐพงษ์ โฆษชุณหนันท์รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คุณพัชราอุบลศรีที่ปรึกษาประธานมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอก คุณอรวรรณเร่งเร็วหัวหน้างานบริหารทั่วไป คุณวราปรชื่นจงกลผู้จัดการมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอก และคุณบุญเฉลาสุริยวันล่วมมหาพิธีทำบุญถวายทานเทียนพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2567 และน้อมถวายมหาสังฆทานบาตรผ้าไตรผ้าจีวรผ้าอาบน้ำฝนร่มรองเท้าข้าวสารแด่พระสงฆ์จำนวน 121 วัด 121 รูป โดยมีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานฝ่ายฆราวาสข้าราชการและศรัทธาประชาชนเข้าร่วมในพิธีในวัน 29 กรกฎาคม 2567 ณ วัดคันธาราม วัดทุ่งอ้อ อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงยุพา สุมิสวรรค์ ที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิ คณะแพทยศาสตร์ มช. พร้อมด้วยคุณอรวรรณ เร่งเร็ว หัวหน้างานบริหารทั่วไป และคุณจารุลักษณ์ กลั่นกลิ่น หัวหน้างานประกันคุณภาพการศึกษา เป็นผู้แทนคณบดีร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายแด่พระภิกษุสามเณรเนื่องในวันอาสาฬหบูชาประจำปี พุทธศักราช 2567 โดยมีศาสตราจารย์ ดร. นายแพทย์พงษ์รักษ์ ศรีบัณฑิตมงคล อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธี ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร. พงษ์ศักดิ์ อังกสิทธิ์ อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมคณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และพุทธศาสนิกชนร่วมพิธี เพื่อความเป็นสิริมงคล สืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม และถวายเป็นพุทธบูชาในวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 ณ ข่วงวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่